Good morning.
ออกเช้ามาก 7:30ต้องไปถึงเร็วแน่ๆเลย
เช็คเอาท์แหละ เรากำลังจะไป ภูเขาหิมะซีหลิงนะ จริงๆเราขึ้นวันนี้เลยก็ทัน แต่ว่าคนน่าจะเยอะ เพราะวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้จะเป็นวันพักใช่ไหมคะ
ครับผม
พักจริงหรือหลอก
ครับจริง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถบัส ฝนตกอ่ะทุกคน อยู่ดีๆฝนตกได้ไงวะ งงเลย
เบาๆไม่แรง ปล่อย
แอบแรงอยู่นะ อ๋อ หน้าเปียกหมดแล้ว เรารีบเดินทุกคน โอ้ ลมแรงด้วย
ๆเพิ่มความหนาวเข้าไปอีก
ใช่ แล้วหิมะเนี่ย ที่ซีหลิงเนี่ย น่าจะฟ้าไม่เปิดนะ วันนี้ เพราะว่าฝนตก โอ้ย มืดตื้อ เอาอะไรมาไม่มืด บางคนเขาก็มากินข้าวนะ มีคนมาคุยกับเราตลอดเวลาเลย ซึ่งเราก็ฟังเขาไม่ออก
ไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไร
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะขายอะไร วันนี้วันอาทิตย์นะทุกคนก็จะมี คนจีนเขาออกไป ข้างนอกเยอะเลย ไป ถึงแล้ว สถานีรถ บัส เดี๋ยวเราเข้า security ก่อน ตั๋วใบหนึ่ง
Where is my bus? This is แปลไหม
ใช่แหละ มีขีด3อันข้างล่างเหมือนกัน
โอเค ไป
23 24 ขึ้นรถแล้วทุกคน ยังไม่มีคนมาเลย เพราะว่ามันออก 7:30นะ อีกครึ่งชั่วโมง โรงแรมเราดีมากเลย เดิน 5 นาทีมาถึง
โรงแรมดีมาก พูดถึงความใกล้นะโคตรดีอะ เตรียมตัวเดินทางได้
ตอนที่ Go มองไม่เห็นอะไรเลย ถึงแล้วนะทุกคน โอ้โห หิมะ เข้าร่มกันเถอะ
ถึงแล้วทุกคน หิมะตกต้อนรับเราแล้วนะ
ใช่ เม็ดใหญ่ด้วยนะ
ใช่ ตกปุ๊บละลายปั๊บ
เพราะว่าน่าจะเพิ่งตก
อากาศน่าจะไม่ถึงนะตรงนี้นะ
ใช่
แต่ข้างบนถึงแน่นอน
เรามีที่อยู่หรือเปล่าวันนี้
ไม่มีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่ แต่เราไม่ได้ขึ้นวันนี้นะทุกคน เพราะว่าคนมันเยอะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพัก แต่เรามาก่อนล่วงหน้านะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าโรงแรมที่เราพักอ่ะ อยู่ข้างหลังนู่นนะ ต้องลงไปอีก
เราจะเดินไป อะไร
ฟินๆนะทุกคน อุ้ย หยดน้ำโดนกล้อง
แน่ๆต้องเป็นที่พักเราแน่ๆ
ทุกคนก็คือใส่เสื้อกันฝนนะ เพราะว่ามันตกแล้วมันกลายเป็นฝนนะ
ร้านเขาก็ไม่เปิดฮีตเตอร์กันนะ
แต่ก็อยู่ข้างในก็ดีกว่าไง
ใช่ นี่ล็อกเกอร์ แมนบอ
หรอ
แมน แมนแมนแมน ไปนั่งก่อนเนี่ยซื้อน้ำ
คุณน้าเคยเห็นคอฟฟี่แล้ว
ไหน Hot Americano one latte
มาถึงก็กินกาแฟเลย ทุกคนหิมะตกแบบ หนักมากอะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ข้างนอก กำลังปล่อยๆก็หนักอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหารนะ ดูคนข้างนอกหู คนเยอะมากวันนี้ วันอาทิตย์คนก็คือเยอะ เยอะจริงๆ เพิ่งรู้ว่าเรามาช่วงปิดเทอมฤดูหนาว ก็
ยอดน้องๆว่าน้องๆทำไมไม่ไปเรียนกันวะ
เออใช่ไหม
เจอเด็กเยอะมาก
คือเขาบอกว่าถ้าปิดเทอมฤดูหนาวอ่ะถ้าพ่อแม่เขาหยุดงานอ่ะเขาจะพาลูกเขามาเที่ยว
อืม
ปิดเทอมฤดูหนาวอ่ะมันคือมกรากุมภาทุกคน
แล้วพ่อแม่หยุดงานก็คือวันนี้วันอาทิตย์
ใช่แล้วพ่อแม่หยุดงานเสาร์อาทิตย์ คนก็เยอะมากเยอะเหมือนตรุษจีนอ่ะเข้าใจปะ ก็ดูสภาพเราดีแล้วไม่ขึ้นวันนี้ แค่ไปยืนรอกระเช้าอ่ะ
อืม
ก็น่าจะตุยอ่ะ <laughs> หิมะตกเม็ดใหญ่มากแล้วตกปุ๊บอ่ะโดนเสื้อละลายเลย
เออ
เป็นแบบเป็นน้ำ
อืม
รถบัสจอดปุ๊บคนมาขายเสื้อกันฝนเลย
อืม
มาอย่างไวแล้วตอนแรกข้างๆไม่มีแผงอะไรนะพอรถบัสจอดเหมือนมีแผงลอยตลาดนัดอะเรียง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 
เร็วมาก
หนาวมากแล้วงงนั่งรถมาจากเฉิงตู2 ชั่วโมงกว่า
อืม
ไม่เปิดฮีเตอร์เลยบนรถบัสอะ
พอดี
เปิดเหรอ
ไอมันขึ้นเห็นปะ
แต่มันไม่อุ่นเลย
มาลองทักไปถามเขาได้ป่าวว่า มันสามารถเช็คอินตอนเที่ยงได้ไหม
ใช่
ฮะ
ได้ เขาจะตอบมาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อยู่ โอ้ คือมันตกอะแล้วมันก็เป็นฝนเลยอะ
How can I book a bus ticket? Bus.
Bus.
Yeah. Bus to Chengdu.
Do you want to Chengdu
Yeah.
or now?
Tomorrow.
Tomorrow.
Tomorrow, yeah.
Tomorrow about PM 2 o'clock.
2 o'clock.
Yeah.
4 p.m.
4 p.m.
Okay. 4:13?
对，4:20.
Okay. Okay.
4:30 p.m. 4:30.
อ๋อ
Okay. Thank you. 谢谢。
สมัยสี่ที่หนึ่ง อืม
รถบัสกลับแสดงว่าต้องซื้อตั๋วคนขับจริงๆ
อืม 4:30
ใช่ก็สักบ่าย 3บ่าย 2ก็ลงมาได้แล้ว
ครับ Can I book ticket here? Can I book ticket here?
ไม่รับ
เออ อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้เปิดขายตั๋วกี่โมง
โอเค Tomorrow โอเค อ๋อโอเคถูกละ8:20โอเค thank you 谢谢
โอเค ได้ความก็คือเขาขายตั๋ววันต่อวันนะ แต่ว่าสามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้
อืม อืม
แล้วก็แต่ว่าต้องมาแลกบัตรแข็ง เขาเรียกอะไรนะตั๋วแข็งแข็งอะ
อืม อืม
ที่นี่ก่อน
ตั๋วกระดาษอยู่ดี
เรื่องรถบัสก็คือพรุ่งนี้รอบ4:30นะ
อืม
ก็สักบ่าย 3ต้องอยู่ข้างล่างแล้ว
อืม
เขาบอกว่าให้เดินไปที่รถบัสได้เลย
อ๋อโอเค
ไม่มีจองตั๋ว แล้วงี้เอาไงดีเราเดินโรงแรมไหม
ได้ โอ้โห ถ้าเจอแท็กซี่ก็บอกแท็กซี่นะ
ได้ได้
อ๋อนี่ไงเขากำลังไล่สาย
โอเคทุกคน จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย หาแท็กซี่ไม่ได้
โอ้โห
ไม่มีแท็กซี่เลย
เออ
ข้างบนน่ะ หิมะตกหมดแล้วเห็นปะ เราต้องลงไปเดินข้างล่างปะวะ
ได้ได้ไปเดิน
ไป เราเดินไปเรื่อยๆ โกโก้ เดินใกล้ถึงแล้วทุกคน โอ้ สมมติจุดกับโผกเป็นตาย่านเถอะ ถึงแล้วใช่ปะ อยู่ในซอยๆนะ ว้าวิวภูเขา นี่มั้งเนี่ย ไม้ๆน่ะ โรแมนติกนะ ว่าไม่ได้
你们是往上订房间的吗？
Can I check in now?
哦。
<laughs> นี่ฮาว
没有身份证，
ฮะ
带了身份证吗？
มางานแปลละ นี่ฮาว
ฉันเช็คอินเลยได้ไหม อ่ะ
你这是什么？
คาเมรา <laughs> คุณป้ามาถามว่า เอ๊ะ เอ๊ะอ่า <laughs> คุณป้ามาถามว่ามันคืออะไรกล้องเนี้ย
哦哦，可以上一下喂。
เราคิดว่าเราจะจองหรือเปล่า หรือว่าไง เข้าใจกันแล้วเนาะ
คุณลุงมองอีกแล้ว คืออะไรอย่างวะ
他再向你搞，三项你养，
哎，点个。
三项你这儿写个。
เออ มันคืออะไรนะ พาสปอร์ต
他说是了喂，哎
อ่า
护照，
你搞的？
泰国
哦，妈妈，你们手里拿着啥子？
ไทยกว่า
yeah 泰国
泰国来的。
我们这里泰国、韩国，
ทำไมรู้เรื่องเราตอนนี้ อ๋อ
这我们来的，去他们那边，
อ๋อ
嗯，
มีค่ามาจำกุญแจ100นะ
他一天来钱。
嗯，
นั่น
看照的。
อืม
刚通过去小心一点。
ตัวใหญ่เลย
慢点，慢点。
<laughs> ระวังลื่น212 โอเค ว้าว so good.
อู้600ใช่ไหม
床上是一床被子，里面还有被子，被子
อ่าโอเค โอเค
啊。
thank you.
WiFi 密码是8个8。
Wi-Fi.
哎，WiFi 密码是8个8，就连房间号，听得懂吗？
<laughs>
ทีละให้เขาแปลแล้วแหละ
I want Wi-Fi.
房间 WiFi 密码是8个8，就连房间号。
เอ๊ะ
8个8，
ปาก็ปะ
嗯，8个8，密码是8个8。
Can you โอเค อ๋อโอเคปะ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 
8 9 8กี่ตัว
哎，8个8 啊，
โอเค หนึ่งสองสามอ๋อแปดตัวปะปะปะ
8个8，嗯，就连房间号，
谢谢。
嗯，不是。
เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย ยังไม่ล็อกห้องนะ โอ้โห
น่ารักอ่ะ
จริง
เขาเดินมาดูกล้องอ่ะ
พนักงานน่ารักมาก
เดินมาดูแบบจริงจังมากว่าคืออะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย ไหนวะ ผ้าเช็ดตัวมีอันเดียวอ่ะ
ตรงนี้ร้อนอะ
ทุกคนนะ อันนี้ก็เป็น เตียงนอนนะ เตียงนอน แล้วก็ วิวนะ วิวภูเขานะทุกคน ต้นไม้ข้างบนโดนหิมะปกคลุมแล้วนะ เพราะว่า มันหนาวอ่ะ อันนี้หิมะกำลังตก วิวดีมาก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา จะออกไปซื้ออะไรนะ กินนะ แล้วก็ ซื้อของเตรียมไปพรุ่งนี้นะ <laughs> แล้ว
คุณลุงก็มองตลก
เอ๊ะอันนั้นเป็นร้านปะ เฮ้ยมีน้องแมวด้วย
ไม่แมวแมว แมว เขายิ้มแย้มเนาะเขายิ้มเก่งมากเลย
เออ จริงลมดี
นึก ยิ้มเก่งเหมือนไม่ใช่คนจีนอะ
เออ คนจีนในเมือง
<laughs> แต่จริงๆเขาเป็นคนจีนนะแต่เขายิ้มแย้ม
เขาแบบเคร่งเครียดกันมาก
เออ
โอเค สิ่งที่เราต้องการก็คืออาหารนะทุกคน มาม่าอุ้ยเชี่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 ย ระวังเด้อ
เกือบตุย แล้วฉันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะฉันก็ยืนขำอ่ะ
สัตว์
เป็นคนดีมากยืนขำกิน
ไปเดินดู
เหมือนมานอนบ้านผู้ใหญ่เนาะแล้วคุณลุงคุณป้าก็เอ็นดูอ่ะ
เออ เนาะ อันนี้บ้านที่ขายของอ่ะน่าใช่เนาะ
อันนี้ เหรอ
ร้านค้าเหรอ
นี่ไงร้านนี้แหละ
เข้าไป เฮ้ย ไม่มี มีถุงมือขายด้วย
นี่ไงถุงร้อน
เหรอ เท่าไหร่
3张10元，他听懂了。对。
ด้วยโอเค
อ่า 对<laughs> ดีเลยเราก็ซื้อกี่อัน
โอเค สามอัน
OK。
Thank you
嗯。
谢谢3อัน10หยวน
ได้ถุงร้อนมาแล้วทุกคน ขอแบ่งขายนะ3 อัน 10 หยวน 3 อัน 50 บาท ตอนนี้เรา กำลังจะไปหาอะไรกินนะทุกคน ตอนนี้ หิมะ ก็ยังไม่หยุดตกนะทุกคน
อันนี้นะ
你买啥子？
Two person.
啊？
Two person.
เขากินอะไรแบบไหนอะ แต่เขาขอเดินไปดูข้างในกัน
你买啥子帅哥？
อ๋อ เป็นร้านแบบนี้อะ
你吃早烤？
ร้านเหมือนเขายังไม่เปิดเลย
有。
I don't know.
哦，啊？
I don't know.
เออ เหมือนเขายังไม่เปิดเลย
给点你嘛，给点你嘛，点嘛。
Johnny.
哦，好嘞。
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เนื้อจำมารีมั้ง เขาเอาอันนี้
เขาลองทุกไม้เลย อันเนี้ย
เขาเอาไก่
10.
ไม้ละ20นะทุกคน
Do you have hot water?
输的时候了。
里面Okay. Thank you.
二点钟。
อ่ะ
要喝不？
WeChat. Pay, pay.
快！
Yeah. Pay. WeChat.
โอ้ เชีย
来好喽，来来来来，烤火喽！
นี่คุณยายเขาจะเอาถังมาให้ เออ ถังถ่านอ่ะ
我放点桌子下面哈，你给他放点泡。哦，放在这边儿就这接不得。
อ๋อ
啊，就这这边下哈。
เชีย
对哦，
ขอบคุณครับ
哦，不好的，不好，保护哦，不存在哈。
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
要这边靠哈。
<laughs>
ได้เหรอ
ครับ
ไงบ้าง
อะไรนะ
ยังไม่เสร็จ
ดีนะที่มานอนเมืองเนี้ย
เออ
ได้มาคุยกับคนท้องถิ่น
ใช่
แล้วก็อันนี้นะ คุณยายเอาถังมาให้ ตอนแรกก็จะให้ไปนั่งตรงนู้น
认过来。
ที่มันมีถังอะไอ้ที่มันเป็นฮีเตอร์เปล่าอันนั้นอะ
ดีอ่ะได้มาคุยกับคนท้องถิ่น
那这火塔喽。
เออ
เนอะ
哦。
ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก
妈打火后。
เออ ชอบ ก็อยากไปเที่ยวให้มันได้หลาย ๆ ที่นะ แต่ว่าแบบชอบการดื่มด่ำมากกว่า แบบอยู่ที่หนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ย ดื่มด่ำกับบรรยากาศอะไรเงี้ย
นี่คือฮอตพอตของเราอากาศหนาวๆแล้วกินแบบ อะไรร้อนๆอย่างนี้มันฟินมากเลยทุกคน
ข้าวโพดค่ะ คือดูโรงแรมฉัน ไม่เปิดไฟอะไรเลย ใช่ไหมกี้ เป็นโรงแรมที่แบบว่า เงียบสงบนะ เขาเปิดแต่ตรงล็อบบี้นะ ว้าว